สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผม Up to You Channel กับเกมเทพยุทธสู่ซันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป อัปเดตนะครับข้อมูลแล้วก็คลิปตอบปัญหาจิปาถะนะครับ <laughs> ก็เรื่องอัปเดตก็จะมี quest สอดแนมนะครับที่ ผมลงไว้นะฮะ ก็ขอแก้แก้ไขข้อมูลนะครับเพราะว่าจากการทักท้วงของคุณโจ๊กเกอร์นะฮะบอกว่า คุณนุ quest เนี้ยมันต้องรับตอนสองทุ่มนะถึงจะได้คูณสองนะครับก็จากการทดลองก็เป็นจริงตามนั้นนะฮะ ก็คือใครอยากได้คูณสองก็ให้ไปรับตอน หลังสองทุ่มนะครับหรือสองทุ่มพอดีนะฮะ แล้วก็ส่งก่อนสองสองทุ่มครึ่งนะครับถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะฮะก็ ดักฆ่ากัน <laughs> บานเลย <laughs> โอเคต่อไปเป็นช่วงตอบคำถามนะครับ ช่วงตอบคำถามก็จะเป็นคนที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆนะครับผม เรามาเริ่มกันด้วย คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับผม คำถามแรกนะครับ เกมนี้ใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้ฮะสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เมกะไบต์นะครับผม เอาละครับมาถึงคำถามต่อไปนะครับ คำถามก็คือเอ่อ วิธีเปลี่ยน skill นะครับเปลี่ยนยังไงก็ มองไปที่มุมซ้ายบนนะครับเลือกที่รูปตัวละครของเรานะฮะแล้วก็มาที่ skill นะครับผม สังเกตทางขวามือนะครับที่เรียงเป็น โค้งๆนะครับเป็น skill สี่ skill นะครับทางขวามือนะครับ ก็จิ้มที่ skill ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน skill heal เป็นล็อกขานะครับ ครับเห็นไหมครับ อ่ะอีกครั้งครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคืนนะครับผมเป็น skill heal เหมือนเดิมนี่แหละอ่าเนี่ยครับ เนี่ยวิธีการเปลี่ยน skill นะครับที่แรกผมก็ไม่รู้ผมก็เลยลองจิ้มจิ้มจิ้มมั่วดูเออ <laughs> นะครับผ่านไปครับวิธีการเปลี่ยน skill ต่อไปคำถามอ ของส้มหาจากไหนนะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วแล้วผมเผลอลบทิ้งไปนะครับด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปใหม่นะครับ ก็ทำใหม่ก็ได้ตอนนี้เลย <laughs> วิธีแรกนะครับวิธีการเติมตังค์นะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม แต่ต้องแลกมาด้วยเงินจริงของเรานะฮะ ก็ว่ากันว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถใช้ได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอเคครับต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับนั่นก็คือ การซื้อจากผู้เล่นท่านอื่นนะครับผมก็ เข้าไปที่รูปตาชั่งนะครับแล้วก็หาอุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมจะลองหา ผ้าคาดเอวแล้วกันนะครับก็เลือกที่สีทั้งหมดนะครับเป็นสีส้มอ้าวไม่มี เออไม่มีขายไปเฮ้ย อ่า เป็นอย่างอื่นก็ได้อาวุธดีกว่าอ่าอาวุธนะครับแล้วก็เลือกสีทั้งหมดเป็นสีส้มนะครับนี่ครับมันก็จะโชว์มานะฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นวิธีที่สามนะครับ นั่นก็คือการผลิตขึ้นมาเองนะฮะ โดยการเลื่อนขั้นนะครับผมก็ เข้าไปที่เมนูผสมนะครับผมจะอยู่ข้างบนเมนูซ่อมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็ การผสมหรือว่าการเลื่อนขั้นเนี่ย มันต้องค่อยๆผสมนะครับ จาก ต้องค่อยๆเลื่อนขั้น เออ จากของสีฟ้ามันเป็นสีม่วง สีม่วงเป็นสีส้มนะครับ สีม่วง สีส้มไปขั้นสองนะครับ ก็วัตถุดิบต่างๆนะครับ หาได้จากดันเจียนนะครับ รวมทั้งสูตรสีม่วงด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่เรา สมมุติว่าเราเลื่อนขั้นเป็นสีม่วงแล้ว ต่อไปเราจะเลื่อนขั้นเป็นสีทองนะครับผม ก็ไปที่ไอเทมที่เราต้องการจะเลื่อนขั้นนะครับ ผมจะลองเอาเป็นรองเท้านะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็สมมุติว่ามันครบแล้วขาดแต่สูตรนะครับ สูตรสีส้มหาจากไหนนะครับ สูตรสีส้มหาจากร้านค้านะครับ แล้วก็ร้านค้าอื่นๆนะครับ จะอยู่ในโหมดของร้านค้ายศถานะครับ ซึ่งไอ้ค่ายศถาเนี่ยได้จากการดวลกระบี่นะครับผม แล้วก็ล็อกอินประจำเอ้กิจกรรมค่าคึกคักนะครับ ก็จะเป็นสูตรสีส้มต่างๆนะครับ ก็มาคอยดูนะครับ ทุกๆหกชั่วโมงครับ ตั้งแต่ตีสี่ถึงสี่ทุ่มนะครับ ที่มันจะรีนะครับ ส่วนร้านค้าผลงานนี้ก็จะเป็นทำของส้มขั้นสองนะครับ ซึ่งในค่าผลงานเนี่ย มันหาได้จาก กิจกรรมจำกัดนะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมสมรภูมิมารนะครับ ซึ่งเปิดปิดเป็นเวลานะครับ กับค่ายกล ห้าผีนะครับผม ก็เสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมมาลงกันนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะครับผม ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นการล่าบอสนะครับ วิธีการหาบอสหายังไงก็ไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ข้างนอกนะครับ ก็จะมีรายชื่อบอสนะครับ ก็ถ้าเราจะไปล่าตัวไหนอ่ะเราก็กดที่ไปนะครับ ถ้ามันขึ้นว่าบอสข้างนอกยังไม่ refresh นี่ก็คือ มันตายมันยังไม่เกิดนะครับผม <laughs> ก็คอยมากดดูกันนะครับ ถ้ามัน ยังมีชีวิตอยู่มันก็จะพาเราไปเองนะครับ ก็ ถ้ามันตายก็จะได้ของส้มประมาณนี้ครับ ตก drop ลงมานะครับผม โอ้ยเสียงรถขออภัยด้วยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการหาของส้มนะครับคำถามต่อไป จะเอ่อย้อมสีแฟชั่นนะครับ ย้อมสีแฟชั่นผมก็เคยทำลงไปแล้วสงสัยผมจะลบทิ้งไปนะครับ <laughs> โอเค ย้อมสีแฟชั่นนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีคือหนึ่งสำนักนะครับ แล้วก็สำนักนั้นต้อง อ่าอัพลงย้อมนะครับผม แล้วก็คุณต้องเรียน skill ฝีมือวิเศษนะครับ ถึงจะสามารถย้อมสีได้นะครับผม อ่า แล้วก็แฟชั่นที่ได้จาก quest นะครับ ไม่สามารถย้อมสีได้นะครับ แฟชั่นที่สามารถย้อมสีได้เนี่ย ได้มาจากการเติมเงินนะครับผม ก็สายฟรีก็คงต้องย้อมแค่ อ่า ชุดนะครับ เสื้อ เสื้อนะครับ โอเค คุณมีสำนัก คุณมี skill แล้ว ต่อไป คุณต้องมีหินห้าสีนะครับ หินห้าสีหายังไง คุณต้องมีเสียมขุดแร่สีทองนะครับ ซึ่งได้จากค่าคึกคักนะครับผม ในกิจกรรมนะครับ กล่องที่สามนะครับผม อ่า พอเรามีเสียมขุดแร่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็ หาที่ขุดนะฮะ นั่นก็คือ อันนี้ผมจะพาไปหาไอ้เจ้า แร่ห้าสีนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแมป อ่า เวลสี่สิบห้านะครับผม ก็อยู่ที่แถวเกาะข้างบนนะฮะ ก็การขุดแร่นี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม บางทีดวงดีก็ได้ สี่ห้า อันนะครับ จากที่ขุดแร่สิบอันนะครับ บางทีก็ไม่ได้เลย ได้ค้อนอันเดียวนะครับ อ่า ปิดปิดปิดทางขวาขวาขวา <coughs> ขออภัยฮะ นี่ครับ หน้าตาของเจ้าแร่ห้าสีนะครับ ก็เจอแล้วก็ขุดเลยครับผม ว้าว <laughs> ได้เลย เหมือนรู้นะครับว่ากำลังรีวิวอยู่นะครับผม ก็รูปร่างของเจ้า หินห้าสีก็ประมาณนี้ครับผม สายฟรีก็สามารถมาขุดได้ครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับ <laughs> คนที่ อยากย้อมสีแต่ไม่มี อ่า ขุดไม่ได้ก็ไปซื้อที่ร้านค้า อ่า ไอเทมอลได้เลยนะครับ ต่อไปคุณได้มาแล้วก็เข้าไปที่ กิลสิ่งก่อสร้างแล้วก็ลงย้อมสีนะครับ อย่าลืมนะครับ สายฟรีย้อมชุดที่ได้จาก quest ไม่ได้นะครับ แต่ผมจะลองย้อมให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่าจอมยุทธตำแหน่งนี้ไม่สามารถ เอ่อ ไม่สนับสนุนย้อมสีนะครับ สายเติมเงินจะย้อมได้นะครับ สายฟรีจะย้อมได้แค่ ชุด เอ่อ ได้เสื้อนะครับ ตอนนี้ผมย้อมสีดำทั้งหมดนะครับ ผมจะลองดูนะครับ นี่ฮะ กดที่ย้อมสีนะครับ ถ้าถูกใจให้กดบันทึกนะครับ ถ้าไม่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นฮะ มันไม่เปลี่ยนนะครับ หรือถ้ามี ยังไม่ถูกใจอีก แล้วก็กดย้อมสีไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสุ่มสีนะครับผม ก็สามารถได้ประมาณนี้ครับ ถ้าถูกใจก็กดบันทึกเลยครับ ถ้าไม่ก็ <laughs> อย่างที่ว่าครับ ปล่อยผ่านไปครับ ต่อไป เอ่อ เป็นคำถาม ที่ว่า <coughs> เอ่อ การเปิด พี เค นะครับ การเปิด พี เค นะครับ เห็น เอ่อ เมนูค่ายไหมครับ ตรงข้างหลังหลอด เอช พี กับมานานะครับผม เห็นไหมครับ ที่เป็นดาบนะฮะ เนี่ยครับ ผมขยายให้ดู นะครับ สีเขียวจะเป็นแบบสันตินะครับ เอาไว้เวลาตีถูป้านะครับ สี ดาบแดงเนี่ย เอาไว้ เอ่อ พวกเกียร์นะครับ ชอบเปิด <laughs> เปิดหัวแดงตีแม่งหมดนะครับ เอ่อ อันนี้ผมยังไม่รู้ยังไม่เคยลองนะครับ ก็ ไปที่ค่ายแล้วกันครับ ง่ายสุด แล้วก็ติ เอ่อ เลือกไปที่ผู้เล่นนะครับ คำสั่งที่อยู่ข้างล่างค่ายนะครับผม อ่า ใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะ <laughs> เอ่อ เราจะไปไหนดีเนี่ย ไปปักษาหรือจะไปพยัคฆ์ดี เอาปักษาแล้วกันครับ ปักษาเพื่อนเยอะครับ <laughs> ผม friendly กับทุกค่ายครับผม คุยดีก็คุยดีครับผม ก็คุยไม่ดีผมก็เงียบครับ ผมไม่ต่อความยาวสามครับ ความยืด <laughs> โอเค ระหว่างทางก็ จะมีผู้โชคร้ายหรือเปล่า ขอเตรียม skill แป๊บ อ่า โอเค ฮิวไม่ต้องบู๊อย่างเดียว <laughs> ระหว่างทางจะมีผู้โชคร้ายหรือเปล่า อืม quest สองร้อยเงียบเลย <laughs> สงสัยต้อง ไป อ่า ข้างในเมืองปักษาแล้วอะครับ ใครจะคือผู้โชคดี แต่ดันแต่ดัน ตาเอตาเอมีใครไหมมาอ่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 า ไม่มีคนเลยครับ เอ่อ หรือยังไม่ตื่นกันหว่า โอเค เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนนี้เราติ๊กที่ผู้เล่นนะครับผม กด auto มันก็จะไม่ตีมอนนะครับ ก็เราลองสับมาที่ monster นะครับ แล้วก็กด auto เห็นไหมครับ มันจะตีมอนนะฮะ ก็ปรับโหมดนะครับ เราจะตีผู้เล่นหรือตีมอนนะครับ นี่ขอ เอ่อ เลือกเป็นผู้เล่นนะครับ อ้าว เจอแล้วครับ หนิงตา <laughs> อ้าว อยู่ไหน เอ้ย อยู่ไหนวะ หลอน สงสัยเขาเข้าวาร์ปนะครับ ไปหาผู้โชคร้ายกัน นะครับ ว้าว เจอแล้วครับ เจสแน่นอนครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็แค่นี้ก็จะตีได้แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ การเปิด พี เค นะครับ ถึงคำถามสุดท้ายนะครับผม คำถามเกี่ยวกับค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ผมขอแนะนำให้หากิลอยู่ครับ แล้วก็รอลงบอสกิลนะครับ ก็อย่าลืมบริจาคให้กิลด้วย เพราะว่ากิลต้องใช้เงินทุนสำนักในการเปิดบอสนะครับ ซึ่งเยอะพอสมควรนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ